เกิดจากอะไรครับ ไปหาเขาเขาก็ จับอะไร ตีตราบาปเรา คุณเป็น panic แมวอะไรเถอะ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรพี่เอ๋ยคุณ MK นะครับ คุณ MK ตากันแล้วกันคุณ MK นะฮะ ไม่มีอะไรหรอกไอ้ที่ว่าเขาว่าเท่านั้นแหละครับ นะเราว่าดีกว่าไหม ทำไมต้องไปวิตกออกกับเพื่อนมันคืออะไร พัดโถเอ้ย หูเรามันไม่เปิด นะหัดเป็นคนหูกว้างมา หูกว้างใจไกลโทษหูกว้างใจไกล ภาษาใหม่ หูกว้างใจ ไกล ไกลไกลใกล้ไกล ใจไกลไกลไปถึงนู่น ดวงดาวไหนนู่นใจเรา ไปถึงนู่น อเมริกาเนี่ยออสเตรเลียใจไกลใจไกลหูกว้างหูกว้าง ก็แปลว่ารอบทิศสิครับหูกว้างเห็นไหมครับ เป็นคนทำให้ตัวเองหูกว้างใจไกล แค่นี้มันจะไปตกใจอะไรกันนะ ถ้าเป็นคนใจใกล้คือใจแคบ แน่นอนครับ มันจะต้อใจนิดหน่อยก็ต้อใจ นิดหน่อยก็ panic ตกอีตกอกกระเพื่อมโถ่เอ้ยหนีไปกับลุง นี่ฮะแนวทางแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายมีแค่สองประโยค หูกว้างใจไกลเข้าไว้ นะ ถ้าหูแคบ ใจแคบ นั่นแหละครับอะไรก็ตื่นเต้นหมดแหละโอเคนะวิธีการครับช่วยกัน สูดหายใจเข้าไปลึกๆนานๆครับเราสร้างพลังงานภายในเราให้มันแผ่ กระจายไปไว้ให้หูกว้างให้ใจไกลไปเรื่อย งงไหมครับ แค่นี้เอง very easy ไม่มีเหวอะไรเลยกับลุงเนี่ยมันช่างง่ายเหลือเกินไว้ฟังยาวๆหน่อยก็แล้วกันนะหายใจยาวฟังลึกๆเอ้าจะพาให้หูกว้างใจไกล แค่นั้นนะครับ สุดเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่ตรงนี้ หวังว่าคงจะ get into very easy แค่ภาษากลับกันไปมาเองนะต่อไปจะไปหาเขา นะหาเขาเขาจับอะไรยัดเราโอเคจบข่าวครับ